ฮัลโหลสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Infected นะครับ กับ part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ย เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งครับที่น่าสนใจมากนะครับ เห็นเขาบอกว่า เออเราเนี่ยสามารถทำอาหารกระป๋องที่สามารถกินแล้วเพิ่มหลอดเลือดหรือว่าหลอด stamina เนี่ยเพิ่มได้แบบถาวรด้วยนะครับอ่าแต่ว่ามันจะเพิ่มทีละหนึ่งอะนะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยไม่ใช่สิหรือสอง part ที่แล้ววะ จำไม่ได้แฮะสอง part ที่แล้วเออใช่ซอมบี้นะครับตอนคืนแดงเดือดเนี่ยมันเริ่มมาเยอะขึ้นไงครับ ใช่มันเริ่มมาเยอะขึ้นประมาณว่าคืนแรกเนี่ยมันมาประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะแล้วก็คืนแดงเดือดจะหายไป พอคืนที่สองเนี่ยเริ่มมาประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวแต่ว่าพอมาคืนที่สามเมื่อสอง part ที่แล้วเนี่ยนะแม่งมาเป็นสิบเลยครับแล้วมันไม่ได้มาแค่ตัวสองตัวนะแบบมาทีเดียวสิบตัวเลยครับเล่นเอากูเกือบตายเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมต้อง up ให้หลอดเลือดเราเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเลือดเรามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเรา craft อาหารกระป๋องแล้วก็เอามากินเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับซึ่งจะเพิ่มแบบถาวรนะนะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยเลือดจะลดลงไปห้านะครับซึ่งก็คือจะลดไปห้าแบบถาวรด้วยนะเช่นเรามีอยู่หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะลดไปเหลือเก้าสิบห้าแบบนั้นแหละนะเพราะงั้นผมเลยคิดว่า เกมมันก็โหดไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยคือถ้าเกิดกูตายบ่อยแล้วเลือดกูเหลือห้านี่แล้ว <laughs> กูจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยชีวิตกูไร้ค่าเลยใช่ไหม เกมนี้มันโหดร้ายมากเลยครับเพราะงั้นผมเลยคิดว่า เราต้อง craft อาหารกระป๋องเอามาแดร็กซ์ก่อนด้วยก็ดีเหมือนกันครับแล้วก็นี่ผมทำที่ตากเนื้อแห้งเอาไว้เพิ่มอีกสองอันด้วยนะเพราะว่าผมไปล่าปลามาเพิ่มแล้วได้เยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนแป๊บหนึ่งอาหารป่องและนี่คือรายการเชฟไปนะครับที่เราห่างหายกันไปนาน ใช่ครับเราจะมาทำอาหารกระป๋องสูตรคนป่ากันนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบเอ่อ เมลอนแล้วก็ต้องใช้ครึ่งซีกอะนะ เมลอนครึ่งซีกแล้วก็ watermelon แล้วก็กระป๋องเปล่า อืมอันนี้น่าจะเพิ่มฮิวห้าครับ ฮิวห้า เอ่อห้าเหรอ แค่ห้าเลยครับบวกหนึ่งอ๋อนั่นมันจะมีคุณสมบัติบอกอยู่ก็คือบวกหนึ่ง your max stamina คืออันนี้เนี่ยจะเพิ่ม stamina บวกหนึ่งนะครับอ่าแบบถาวรนะนะ ส่วนอันนี้เนี่ยไม่มีบอกนะอ้าว อันนี้บวกหนึ่ง max heal อ๋ออันนี้ต่างหากครับเป็น meat stew นะครับไอเนี่ยที่ว่าจะบวกหนึ่งหลอดเลือดนะแบบถาวร ซึ่งใช้ของ craft อะไรบ้างเนี่ย แล้วแบบมี craft info แล้วก็ไม่บอกสูตรในการทำกูด้วย ให้ตายเถอะ ไม่รู้เลยเนี่ยไอ้นี่มัน meat stew ครับ stew mix อ๋อผมว่า เราน่าจะต้องทำ stew mix นี้ก่อนแน่ๆเลยครับเนี่ยแล้วก็เอาไปย่างนะหรือว่าเอาไปอบละมั้งผมคิดว่านะแล้วก็จะกลายมาเป็น เอ่อ meat stew นะครับก็คือแบบย่างแล้วแดกได้นะครับ โอเคแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะเป็นโรงเพาะปลูกนะครับผมก็ทำกระจกทิ้งเอาไว้นะเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย ทำทิ้งเอาไว้ครบสามสิบแล้วนะครับแถมมีเศษเหลือด้วยประมาณสิบนะครับ <laughs> เศษเหลือเลยนั่นโคตรเยอะเศษเหลือนี่ครับเราทำไว้สามสิบเลยนะครับแถมเกินมาด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างกันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไม้ plank ผมก็ทำเพิ่มเอาไว้เลยด้วยนะครับบอกเลยว่าครบแน่นอนใช้ไม้ plank หกสิบประมาณหกสิบนะครับ ซึ่งเอ่อ เยอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร มาไหนๆก็มีให้ craft เหรอคิดว่าแค่นี้พี่ craft ไม่ได้เลยมาเลยครับ craft นะได้แต่ ถ้าถามว่าตอนนี้มันจำเป็นไหมคือตอนนี้ผมสองจิตสองใจว่ากูจะ craft ดีไหม กูเพิ่งเห็น copper แปดก้อน เชี่ยแล้ว copper แปดเหรอผมยังไม่รู้วิธีหาแร่ copper เลย โอ้ยเออเห็นอ่านในคอมเมนต์มันมีอยู่เมนต์หนึ่งด้วยครับที่เขาบอกว่าแล้วพี่จะสร้างประตูเอาไว้ทำไมฝั่งนี้เนี่ยในเมื่อพี่ต้องกระโดดเข้าประตูนี้เหมือนเดิม ก็นั่นน่ะสิ ใช่ครับเออก็นั่นน่ะสิก็ไม่รู้เหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกก้อนครับ มีอยู่หกก้อนขาดสอง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออเดี๋ยวขอไปดูไอ้ที่ขุดเหมืองแร่ก่อน ว่าเราขุดได้มาเยอะแล้วหรือยังแร่โคบอลอะนะเอ้ยมาเดินตรวจอีกแล้วเหรอหืมแกนี่มันชอบสังเกตการยิ่งนัก กูจะสอยมึงจากระยะไกลเลยอีดอกซึบ มันบอกยิงโดนได้ยังไงอะ พี่ฝึกความชำนาญนี้มาเป็นร้อยร้อยครั้งแล้ว เพราะงั้นน้องต้านทานพี่ไม่ได้โอเคครับโอเคนี่คือได้ขยะเนี่ยได้ไขมัน นี่มาดูก่อนแป๊บหนึ่งโอ้แร่โคบอลต์ได้มาเยอะเนื้ออุ้ยโคตรเยอะเลยครับผมว่าสร้างเอาไว้หนึ่งเครื่องเนี่ยไอ้ที่ขุดแร่เนี่ยคุ้มเลยนะแถมเราได้ถ่านหินเยอะด้วยครับเนี่ยแร่โคบอลต์กี่ก้อนวะเนี่ยโอ้ยนะได้มาเดี๋ยวเราจะเอาไปย่อยก่อนแล้วกันแต่ว่าแร่ copper ดิผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยเห็นมีคนบอกว่ามันก็มีเกิดนะพี่แต่ว่าจะอยู่รอบๆนะครับอยู่รอบๆตรงเหมืองแร่นั่นแหละก็คืออาจจะเป็นก้อนหินซึ่งให้เราเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ คือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า ผมนี่เคยโดน <laughs> คนคอมเมนต์นี่ทรยศนะครับ ให้เรานี่ ปั่นป่วนอยู่นานแสนนานเพราะงั้นผมเลยคิดแบบอืมกูจะเชื่อมึงดีหรือเปล่าเนี่ย เชื่อครึ่งแบบไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ ฉันยอมเพราะจนปัญญานะครับตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าจนมากจนปัญญาจนแร่ด้วย <laughs> จนแร่ จนแร่นี่เรื่องใหญ่แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจะเชื่อคุณผู้ชมนะครับใช่ครับผมรู้เลยว่าคุณผู้ชมเขาหวังดีนะครับถึงอาจจะมีโมเมขึ้นมาบ้างก็เหอะแต่ก็อาจจะหวังดีแหละอาจจะนะเพราะบางคนก็เกลียนนะครับแต่ก็อาจจะหวังดีด้วยนะ <laughs> ย้ำจังอาจจะ นั่นแหละนะครับผมจะเชื่อใจนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลองเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะว่าก้อนหินไหนเนี่ยที่มันมีลักษณะพิเศษนะครับที่แบบแตกต่างจากชาวบ้านเขาอะนะแล้วเราจะได้จิ้มไงครับ มึงเรียกจิ้มเหรอเรียกขุดดีกว่าผมจะได้ขุดมันมาครับ จะได้ขุดมาดูว่ามันใช่หรือเปล่า ใช่ที่ฉันหา หรือเปล่า แร่โคบอลต์บอกเลยว่า เออใช้ครับอะไรวะ กูฟาร์มมาซะเยอะแต่ใช้ทำอะไรวะ <laughs> เออนั่นน่ะดิมันใช้ครับอะไรอ่ะมันต้องใช้เยอะขนาดนี้เหรอขอดูก่อนนะแร่โคบอลต์ คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใช้ครับจำพวกอ่าอิเล็กทรอนิกส์นะก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า โคบอลต์นี่ไงใช้สี่ก้อนแต่ว่าสมุดผมยังไม่มีเลยครับ อืมเป็นไปได้ว่าอยู่เมืองนี้แน่นอนไอ้สมุดทำกังหันลมเนี่ยอยู่เมืองเนี่ยแน่นอนเลยครับเพราะว่าไอ้เมืองนี้เนี่ยผมยังมีบ้านอยู่อีกหลายหลังเลยที่ยังไม่ได้ค้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันตอนนี้เราเอาแร่ก่อนนะครับแร่ขาดมากเลยบอกเลยแร่แบบยังขาด เดี๋ยวขอดูอีกทีสิ อันนี้ก็ใช่แร่โคบอลต์นี่ไงสองก้อนอันนี้ก็แร่โคบอลต์สี่อันนี้ก็แร่ copper copper มึงก็มึงเอ่อทุกรายการเลย <laughs> แร่โคบอลต์เนี่ยมีให้ครับสามรายการแต่แร่ copper มึงทุกรายการเลยนะสแลนแน่อี copper อีดอกไอ้นี่ก็ copper ครับไอ้นี่ก็ copper โต๊ะมึง copper ด้วยไหมโต๊ะแม่งทองแดงฟ้าผ่าทีกูตายเลยบอกเลยตายขาดโต๊ะเลยกำลังแดกข้าวอยู่ นี่ใช้แร่ copper ทั้งนั้นเลยครับ อะไรกัน จะเยอะไปไหม แล้วก็อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าทำปูนซีเมนต์นะเออผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยที่เป็นรูปแมวนะรู้สึกว่าภาพโปรไฟล์เป็นรูปแมวผมจำจำได้อยู่นะเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถอัปเกรดบ้านได้นะครับ อัปเกรดบ้านเนี่ยแต่ว่าเราต้องเออเขาเรียกว่า ทำปูนซีเมนต์ก่อน ซึ่งก็คือ ต้องทำแบบเป็นก้อนนะแล้วก็เราจะสามารถอัปเกรดให้บ้านเราเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าผมก็ควรจะอัปเกรดบ้านแล้วด้วยนะครับเพราะว่าซอมบี้มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วแหละแต่ว่า เออเอา copper ก่อนตอนนี้เนี่ยเล่นมาสิบสาม part ก็ยังไม่รู้ว่าแร่ copper มันหาจากไหนนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยก่อนนะเออเออกูจะออกไปทำอะไรนะเออสร้างไอ้นั่นนะครับโรงไอ้นั่นโรงเพาะปลูกนะครับ สร้างไว้ก่อนเพราะตอนนี้เราอยากจะเอากระจกเอาไปผลาญมากเลยกระจกแม่งเยอะเยอะ ตรงนี้เลยละกันนี่เนี่ย อ่ะบอกเลยว่าก็กดกินดู <laughs> กินทรัพยากรกูเยอะมากแร่ copper ไปผมเพิ่งเห็นครับคืออย่างอื่นผมครบหมดนะแต่ว่าแร่ copper มาแปดอีกแล้ว เออเจริญเจริญกันนะพี่น้อง ไม้ plank หกสิบไม้ plank ไอเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า มันเยอะ กระจกอีกสามสิบนะครับเออ ซิซัส นี่โคบอลต์เสร็จแล้วโอ้โหโคบอลต์ก็เยอะไม่เบาเอาไปเก็บแร่โคบอลต์โอ้โหล้นคลังวิเต็มแน่นพอดีเปี้ยด้วยแบบเปรี้ยๆแล้วก็ถ่านหินไอ้นี่เราต้องเก็บเอาไว้ครับใช้ช่วงหน้าหนาวเรามีเครื่องฮีเตอร์แล้วด้วยนะ ยี่สิบเก้า สามสิบโอ้โหแน่นโอ้โหกูก็แน่น <laughs> เดินไม่ได้ อ้าย มันหนักแต่กูขี้เกียจวิ่งหลายรอบกูจะเดินไปทั้งอย่างเงี้ย ต้องกำกลืน แต่ก็ทำไม่ได้สักทีเปิดซอมบี้มึงอย่าเพิ่งมาก่อนนะ ตอนนี้กูช้ามากแบบช้ามากๆถ้ามาตอนนี้นี่รับรองว่ามันยืนแท้ผมเลยเป็นหุ่นไล่กาเลยทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยเอาไปใส่เออวิ่งได้แล้ว ใส่รัวๆเลยสามสิบก้อน อ่าเสร็จกระจก เสร็จแล้ว เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าคืนนี้เนี่ยมันหลอนเกินนะเนี่ยได้ยินเสียงหมาหอนด้วย หมานี่แบบเผลอๆอาจจะไม่ใช่หมาป่านะหมาแบบ หมาแบบจับพลังงานบางอย่างได้วิ่ง นอนดีกว่า เฮ้ยนอนไม่ได้หิวน้ำเดี๋ยวตายเดี๋ยวมันไหล หลับไหล หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีต้องดื่มก่อนครับโอเคนอน โอเคตื่นมาตอนเช้าฝนก็ยังตก ตกนานเหลือเกินขาดวิตามินเนอะร่างกาย ต้องการวิตามินเอาไปก่อนเลยเสพถ้างั้นจงเสพมีเยอะ นี่แน่เอาไปใส่ เออ ไอ้นี่ด้วย อืมยัดเข้าไปเต็มกระเพาะบอกเลยตอนนี้พี่รวยอาหารตอนนี้เหรอความหิวมันทำอะไรพี่ไม่ได้ แต่ว่าพี่จะตายเพราะขาดแร่นี่แหละ อ่าไม้แพงอีกหกสิบนะครับไอ้นี่บอกเลยโอ้ มันเป็นการผ่านทรัพยากรแบบโดยใช้เหตุมากๆโดยใช้เหตุมากๆเลยครับห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หมดครั้งอีดอก มึงเล่นสมัยกูหมดบ้านเลยกับไอ้โรงเพาะปลูกบ้าๆนี่ เอ้ยหกสิบโอเคแล้วก็ไม้สูงอีกสิบ เอาไปเลยทีละสาม โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ขุดเหมืองอ่าตรงนี้กันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมเห็นเขาบอกไอ้ที่ว่าเราขุดก้อนหินเนี่ยมันจะมีก้อนแร่ copper อยู่ข้างในก้อนหินด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองไป เออจะว่าไปนะ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกไม่ใช่ดิเมื่อครั้งก่อนเนี่ยผมไปขุดหินเนี่ยนะมันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมไปขุดเหมืองแร่เนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งนะที่ว่าผมขุดแล้วผมได้มาแต่ก้อนหินด้วยนะ เมื่อ part ไหนวะเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเมื่อสาม part ที่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับตรงนี้แหละหรือว่าตรงนี้ผมจำไม่ได้นะคือว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่ว่าผมขุดแล้วมันจะได้มาเป็นก้อนหินอย่างเดียวเลยนะแบบเพียวๆเลยแหละ ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเอามาประกอบกับคอมเมนต์ที่ว่าผมอ่านเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ ที่จะมีนะครับที่จะมีแร่ copper อันนี้ผมเชื่อ กูเชื่ออีกแล้วเหรอเชื่ออีกแล้วพอดีเชื่อคนง่ายซะด้วยเซ่ ไปครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปเราไปอีกรอบหนึ่งแต่ก่อนไปนี่ขอขอเติมน้ำต้มน้ำแล้วก็เดินทางเลยละกันเนี่ยเพราะว่าเราเริ่มหิวแล้ว ตอนนี้ต้องการสุดแร่ copper นี่แหละไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ทนแล้ว นี่แน่ copper มันใช้เยอะซะเหลือเกินครับเยอะจนแบบ <laughs> ต้องร้องขอชีวิต แบบเอ้ยขอเถอะมึงเลิกเอาไปใช้งานกับอะไรหลายๆอย่างได้แล้ว ขนาดเอามาทำเป็นโรงเพาะปลูกไม่ต้องใช้แร่ copper ทุกๆอย่างเวียนรอบแร่ copper นะครับเออ อะไรแวบๆเมื่อกี้ ใจเย็นนะพี่จะเดินทางแล้ว แล้วก็เออใช่เรามา mix กันหน่อยแล้วกันนะครับแบบโยโยโยไม่ใช่คนละ mix เอามา mix ไอ้นี่ครับทำการ mix อาหารนะครับมันจะ mix โยอะไรเล่านี่ครับ stew mix นะก็คือใช้เนื้อไม่มีนี่หว่า ใช้เนื้อหนึ่งนะครับเนื้อปลาหนึ่งแล้วก็ potato หนึ่ง potato เอ้ยเนื้อปลากูเอาไปตากให้เอ้ยแต่ว่าเนื้อปลามันหาง่ายอยู่นะครับ มันหาง่าย แต่เนื้อสัตว์ใหญ่อะดิเราต้องไปล่า โอเคถ้างั้น ผมจะปลูกหัวมันก่อนเลยแล้วกันนะครับปลูกเยอะๆเลยนะพวกเราจะทำ mix กันนะครับ mix โย mix โย <laughs> mix โยนี่ครับผมจะปลูกสักสองนะครับเออน้อยไปสามดีกว่า คือปลูกเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ขาดวิตามินตายหรอก เมลอนอ่ะฟาร์มแล้วก็ปลูก หัวมันที่มันไม่ใช่หัวเรานะครับหัวมัน ไอ้นี่ก็ปลูกไปด้วยหนึ่งลูกนี่แน่ ไอ้นี่ยังไม่ได้โละทิ้งได้ไหมเนี่ยโละทิ้งโละทิ้งไม่ได้ด้วยบอกนี่พื้นที่ฉันฉันไม่ให้แกเด็ดฉันออกหรอก เออ ก็ได้แล้วแต่มึงเอาเป็นว่าผมเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยสร้างแปลงเพิ่มด้วยนะครับร้อยทำโรงเพาะปลูกให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำ กินเลยละกันนะเอ้ยเมลอนรู้สึกเอาไปทำเป็นสูตรอะไรได้นะขอดูก่อน ถ้าจำไม่ผิด สูตรไอ้นี่เป็นอาหารกระป๋องก็คือใช้ watermelon นะครับหนึ่งลูกแล้วก็ เมลอนครึ่งซีกแล้วก็กระป๋องอีกหนึ่ง จะเพิ่ม max stamina มาหนึ่งนะครับเออเดี๋ยวขอลองทำสักอันดูไหม แล้วมีกระป๋องเปล่าอยู่ด้วยนะครับเราไปฟาร์มมานี่ไงมีอยู่สอง เฮ้ย กวางวิ่งรอบๆบ้านด้วยเหมือนมึงรู้ว่าเอ๊ะมนุษย์ต้องการเนื้อเหรอเอาเนื้อเราไหมดี ดีมาก เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนกวางครับวิ่งตรับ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 อยู่ นั่นแน่ใจว่าเสียงตีนอ้าวมึงก็ด้วยอีกตัวดึงโอ้ ยอมมาถวายชีวิต <laughs> เพื่อการ test ของเลยเหรอขอบคุณมาก เอ้พวกแกนี่มัน จิตใจช่างงดงามอะจิตใจดีเหลือเกินใช่แม่งต้องตายด้วยเอาละเราได้เนื้อมาแล้วนะครับขาดก็แต่หัวมันนะครับเราจะทำเป็น stew mix เก็บเอาไว้ก่อนละกันถ้างั้นอยู่ได้อุ้ยแต่มันอยู่ได้แค่ครึ่งชั่วโมงอะดิปัญหา คือหัวมันกว่ามันจะโตนี่เป็นวันเลยนะ ชิบหายแล้วกับครึ่งชั่วโมงทันไหมเนี่ย stew mix นี่ไงครับใช้เนื้อหนึ่งเนื้อปลาหนึ่งเนื้อปลาเนี่ยเราไปล่าได้เลยนะอยู่ใกล้ๆบ้าน แต่หัวมันนะดิ ต้องรอมันต้องรอ watermelon อันนี้ค่อยหาแล้วกันถ้าเกิดวิ่งหาเจอเอาก็ครับเลยงั้นเอาเพิ่ม stamina ก่อนก็ได้ stamina ไหนเอ่ยไอ้นี่ฮะ max stamina watermelon ไม่ได้มีไม่มียังไม่ได้ปลูกเฮ้ย <laughs> มันงอกใกล้ๆบ้านด้วยโอ้โหเหมือนมึงรู้ ไหนต้องการฉันเหรอมนุษย์เอาไปเซ่ เอ๊ะมันต้องการเป็นลูกหรือว่าต้องการแบบ เป็นลูกหรือเปล่าวะ เออช่างแม่งผ่าครึ่งนี่แน่เอาไป craft เลยครับมันมีโต๊ะ craft อยู่ โต๊ะ craft แบบกระป๋องนี่เอามา craft ครับ จัดไปแล้วก็ไอ้นี่หนึ่งลูก แล้วก็เออเออเออกระป๋อง เย้ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ เออ ยังไงนะ <laughs> ยังไงนะขอดูมาอีกที พี่เอาอะไรอีกครับ watermelon slice นะครับ กับเอ้ยเว้ยเด้ย สะดุ้งตูดเด้งมาเลยไอ้น้อง บางอาจขัดขวางเออมันบอก มนุษย์จะทำการเพิ่มเลือดเลยเลยรีบมาขัดขวาง นี่แน่กูเป่าหัวแตก เอาละ มาดูใหม่อีกทีครับ เฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ใช้โต๊ะนี้หรือเปล่าแต่นี่มันโต๊ะทำอาหารนะ แล้วถ้าเกิดไม่ต้องใช้ครับโต๊ะนี้แล้วกูจะครับทำไมเนี่ยโต๊ะนี้ครับ the food table นี่ไงก็ต้องใช้โต๊ะนี้แหละจริงๆครับ watermelon เมลอนครึ่งซีกอ๋อต้องการเมลอนครึ่งซีกครึ่งชีวิต เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งเอ๊ะ แล้วมัน <laughs> แล้วมันเอายังไงวะเนี่ย เออต้องเอามาวางก่อนหรือเปล่าครับ วางแล้วก็ผ่า อ่า อันนี้มันเก็บอ่านี่ไงผ่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่นี่ เยดอ two in one เลย มีกระป๋องด้วย อ่านี่ครับได้ครับเยี่ยอาหารปลากล่อง เฮ้ยกระป๋องแล้วก็มีอีกหนึ่งด้วย เอามาอีกหนึ่งด้วยครับเพราะว่าเรามีอยู่อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถคราฟได้อีกชุดหนึ่งพอดีเลยนี่ ไปเลย แล้วก็ปลากล่องปลากล่อง เย้ได้มาสองปลากล่องนะครับเพิ่มอุ้ยน้ำหนักเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวลองกินสักอันดิ เพิ่มหลอดน้ำด้วย นี่แน่ แล้วได้กระป๋องคืนด้วยนะครับอ้าวแล้วถ้างั้นมึงจะใช้กระป๋องในการคราฟทำไมเนี่ยแดกคืนแล้วได้คืนด้วยนะครับ งงงงงงมากเอ้ยแล้วก็นี่ครับ stamina เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนี่ไง มันเพิ่มแบบถาวรเลยครับเยี่ย สุติงกระดิ่งแมว โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเออเดี๋ยวเราค่อยกลับมา craft อีกทีนะครับเราจะปลูกเมลอนเนี่ยเอาไว้ทั่วไปเลยแต่ว่าผมเอาหลอดเลือดก่อนดีกว่าเนาะเอาหลอดเลือดก่อนดีกว่าก็คือปลูกหัวมันนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวทำกระถางเพิ่มด้วยค่อยว่ากันตอนนี้เราจะเอาเหมืองแร่ก่อนนะครับผมจะเอาที่ขุดที่ขุดแร่ไปด้วย นะ เพราะเราเชื่อว่า มันควรจะพอได้แล้วตรงนี้ ไปน้องพอได้แล้ว เราจะต้องเดินทางไกลแล้ว ต้องว่ายน้ำทั้งๆที่กูแบกเครื่องไปด้วยเนี่ยนะ ขนาดนะครับ ต้องแบกไปแล้วว่ายน้ำไปด้วยเสียบก่อน เผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันมันบั๊กใต้น้ำแล้วเครื่องไม่หาย รับรองว่าน้ำตาไหลแน่นอนครับอ่ะไปเลย เราจะไปตรงไหนสักจุดหนึ่งก่อนนะอย่างเช่นตรงนี้ก่อนละกันนะอยู่ใกล้ๆวิ่งตรงไปแล้วก็ค่อยลงล่าง ซึ่งไอ้สองจุดตรงนี้เนี่ยผมค้นไปแล้วชัวร์ๆนะก็คือเป็นแร่เอ่อเป็นแร่โคบอลต์กับแร่อลูมิเนียมนะเมื่อ part ที่แล้วนะแต่ไอ้สองจุดตรงนู้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นแร่อะไรเนี่ยเพราะว่าเราค้นนานแล้วแหละ จำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เราขุดเนี่ยแล้วมันเป็นก้อนหินแบบเพียวๆเลยนะครับแบบแตกออกมาแบบสาแหรกขาดนะครับแตกแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวคนละแตก โอเควิ่งตรงไปเลยนะครับวิ่งไปดูโอ้ยเหนื่อย อ้าสิไอ้โอ้ยเกือบเกือบไม่พ้น เย้ มาถึงแล้วโอ้โหโล่งโจ้งเลยนะ เหมือนกูเคยฟาร์มมาแล้วอ่ะเอ้ยแต่ว่านี่ไงฮะมันเป็นเหมือนก้อนแบบ มันไม่ใช่ ก้อนแร่ เอ เอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะพังแล้วด้วยชิบหายแล้วลืมครับ โอ้โหทุบได้สักสองก้อนมั้งเจ๊ง อนาถ นี่ครับ นี่ <laughs> อันนี้แร่โคบอลต์ ไม่ พวกแกมันหินกระลัวตรงนี้แร่โคบอลต์เราจะไปฝั่งนู้นตรงนี้แหละ อีกจุดหนึ่งนะครับเอ้ยนี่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  เมลอนเก็บไป
Two hours later.
เออมาถึงแล้ว อ่าตรงนี้ก็ยังมีก้อนหินก้อนแร่อยู่นะครับตอนแรกผมนึกว่าฟาร์มไปหมดแล้วซะอีกเฮ้ยรูปลักษณ์มันดูเหมือนก้อนหินด้วยนะอีกแล้วแหละ เมื่อครั้งที่แล้วตรงนู้นมันก็พูดว่าก้อนหิน ก็ก้อนหินนั่นแหละแต่เป็นก้อนอะไรนั้น ฉันขอดู ด้วยมือด้วยตาของฉันเอ้ยนี่ไงก้อนหินนะครับ แล้วก็เอ้ยนี่นี่นี่ กูเจอแล้ว กูเจอแล้วโอ้ยแหละมีแถมก้อนหินมาด้วยแร่ copper เอ้ยไอเมืองนี้แหละที่กูหามันเนินอีดอก นี่เลยกูจะปักบ้องข้าวหลามเอาไว้ตรงนี้ นี่แน่วางเอาไว้ครับขุดตรงนี้แหละ เฮ้ยได้แล้วเว้ย เอาไปเลยใส่ห้านี่แล้วก็ปั่น สี่นาทีจะได้มาหนึ่งก้อนแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่า ฐานดินเหนียวด้วยแต่ไม่เป็นไร ผมต้องการแร่ iron สองก้อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปทำเป็นโรงเพาะปลูกเลยเนี่ยมีแร่อีกเยอะเลย ติดแค่ว่าพี่เอ็กกูจะพังแล้ว ว่าแต่ครับไม่ใช้อะไรบ้างนะ ขอร้องละ <laughs> ขอร้อง please ใช้ไม่เยอะ stick stone blade plant fiber plant fiber เอ้ยผมพามาหรือเปล่าวะเอ้ยพามาไอ้ พามาพอดีเลยเว้ย ไม้ stick ก็พามาโอ้ย กูดวงดีอะไรเช่นนี้เผลอพามาหมดเลยครับ ตอนแรกนึกว่าแม่ง <laughs> กูต้องชวดก่อนนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าผมต้องวิ่งกลับบ้านก่อน ใช้ plant fiber สองครับ stone blade หนึ่งโอ้ มันช่างเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ เรามีพอพอดี ไปเลย ไอ้นี่สองด้วย แยกออกมา หนึ่ง สอง stone blade หนึ่ง ปึ๊บ ปุ๊บปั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 ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุบเอาให้พังก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้พื้นที่เราเต็มอยู่ อ้าว ทีเดียวก็เจ๊งไอ้นี่ว่ะไปเลยน้อง น้องไปขึ้นแสดงโชว์ต่อเลย นี่แน่ น้องคนเก่าเขาพังไปแล้ว มึงใช้คำว่าพังเลยเหรอ นี่มาครับทุบ นี่แหละ ที่ฉันตามหา แร่ copper นี่ครับ โอ้ย หามาตั้งสิบกว่า part กูเจอสักที โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มก้อนหินแถวๆนี้ก่อนเลยละกันนะครับ เพราะมันคือแร่ copper ดีๆนี่เอง ยกเว้นไอ้ก้อนแบบนี้นะ เป็นอ่าก้อนดินเหนียวนะครับ ซึ่งเรายังไม่อยากได้ เพราะยังไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเอาไปค่อยใช้ค่อยก็ค่อยมาฟาร์ม ตอนนี้เอาแร่ copper นี่แหละ นี่แน่ โอเค ฟาร์มเสร็จหมดแล้วนะครับ มาขอดูหน่อยสิ โอ้ถ่านหินเกลือก่อนหนึ่งก้อน เกลือมาก่อน ไม่เป็นไร พี่มีเวลาเยอะ เพราะกว่ามันจะหลอมเสร็จ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ <gasps> หมาป่า มาเป็นเนื้อย่างกูเซ่อีดอกอิวตอนนี้ต้องเอาไปทำเป็น mix เนื้อ mix เนื้อ mix เนื้อนี่แน่ ตายครับโด โอเค วิ่งกลับบ้านเลยครับ เอาไปหลอมอีกสองก้อนแล้วก็เราจะทำไอ้นั่นได้แล้วโรงเพาะปลูก เจอสักทีเหมืองแร่ copper โอ้มันมาแบบเนียนๆนะครับ เกือบไม่รู้แล้วไง เนียนนะเราเนี่ย มาปนกับก้อนหินด้วยไอ้แน่แบบฉันไม่อยากให้แกเจอหรอกนะไอ้มนุษย์เลยแอบเนียบก้อนหินเนี่ย มึงนี่มันร้ายกาจไป ว่าย แล้วมาเดินเล่นในป่าพี่ว่างเนอะพี่ว่างว่างนัก ตายห่าไปซะ เก็บ อุ้ยได้หัวมันหกก้อนโอ้โหได้โคตรเยอะเลยครับเอ่อเรียกเป็นลูกดีกว่าเรียกเป็นก้อนนี่เหมือนก้อนขี้อะไรสักอย่าง โอเควิ่งกลับบ้านแล้วยาวๆ โอ้ เย่ถึงบ้านเก็บแร่ขึ้นเอาแร่ลงเตาอย่างเด็ก จุดไฟอ่ะเอาฟืนใส่ฟืนเก็บขึ้นแล้วก็จุดไฟอ่ะ
Three hours later.
เย่ย่างเสร็จแล้วเก็บมาแร่ copper แปดก้อนเอาไปใส่ เย่ เออ เสร็จแล้วอ่ะ กูทำมาเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย ปกติทำหน้าหนาวอ่ะจะดีมากครับดีมากๆเพราะมันคงจะไม่แข็งแน่นอนแต่ แต่ถ้ามันเป็นช่วงฤดูปกตินี่ทำมาผมว่ามันอาจจะไร้ประโยชน์ไปเลยก็ได้นะครับย้ายได้ไหมเนี่ยกด N ย้ายได้เนาะ ย้ายได้แหละกูสร้างมาตั้งใหญ่ขนาดนี้ย้ายไม่ได้นี่ <laughs> <laughs> จะด่าให้เออ ได้ครับย้ายได้ย้ายได้ย้ายที่เดิมดีกว่าตรงนี้เกะกะ นะมีค่าความคงทนด้วยหนึ่งร้อยนะครับอ้าวชิบหายแล้ว นี่กูสร้างมาเป็นเป้าซอมบี้เลยนะเนี่ยให้โดนตบเล่นนะแต่ว่าตราบใดที่เราไม่ไปแอบอยู่ใน greenhouse เนี่ยนะครับมันก็คงจะไม่ตบเล่นหรอกนะผมว่าเพราะถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยแล้วซอมบี้มันมาเนี่ยนะมันจะพยายามตบเพื่อทำลายสิ่งปลูกสร้างที่เราอยู่นะเพื่อเข้ามาตบเราอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซอมบี้มาเนี่ยเราต้องออกจากนอกบ้านนะแล้วมันจะไม่มาตบบ้านนะใช่ครับเอาตัวเองไปเป็นตัวล่อ <laughs> ประมาณมึงตบกูได้นะแต่มึงจะตบบ้านกูกูรักกูหวงมาก ฉันรักฉันหวง ฉันมาทวงเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บ potato นี่ได้มาแล้ว เก็บมันเลยเราจะไปปลูกใน greenhouse กันแล้วนะครับโรงเพาะปลูก ที่ผมไม่รู้ว่าตอนฝนตกนี่มันจะลดน้ำให้ผมหรือเปล่า เพราะเถอะมันไม่ลดน้ำใน greenhouse ให้นี่ผมบอกเลยว่าสวยนะสวยเลย เพราะเออผมต้องการให้มันแฉะโดยที่ผมไม่ต้องไปรดน้ำอ่ะขี้เกียจนะครับขี้เกียจใช่ครับขี้เกียจ ถ้าเกิดพี่ไม่แฉะให้นี่ผมจะแฉะแทนเลย <laughs> เดี๋ยวคนละแฉะ greenhouse เนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะให้เหมาะเนี่ยเราต้องสร้างใกล้ๆกับแม่น้ำนะครับ เออสร้างใกล้ๆกับแม่น้ำมาผมว่าเหมาะมาก เพราะเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำไกลนี่ครับสร้างตรงกลางแม่น้ำเลยผมว่าดีอยู่นะทุย คือ มัน <laughs> มันสร้างไม่ได้อะมันบอกใกล้แค่ไหนก็ไม่ได้ต้องแบบห่างๆหน่อย ห่างๆหน่อยเหรอ คือตรงนี้ นั่นก็ต้องวิ่งไกลอยู่ดีครับต้องเข้าใจนะครับว่าผมเป็นคนที่ เรียกได้ว่าขี้เกียจเรียกพี่นะครับผมอยากจะสร้างที่มันใกล้กับแม่น้ำที่สุดเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งอยู่อ่ะตรงนี้ไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้นไม้มันเกะกะ เดี๋ยวโละทิ้งแม่งเลยอีดักไปอย่ามาขวางออกไป นี่แน่อ่าย้ายครับขยับเข้าไปใกล้อ้าวต้นไม้บอกตัดกูทำไมสุดท้ายมันก็วางไม่ได้ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เออ ต้องได้สิ มันได้สูงสุดประมาณตรงนี้แหละนะครับมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เนี่ยเนี่ยเอ๊ะขยับนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง นิดนึง นิดนึงไม่ได้แล้วได้แค่นี้แหละ ฝืนสุดๆเลยครับผมฝืนได้แค่นี้แหละ เออแค่นี้ก็ใกล้แม่น้ำพอแหละนะผมว่า เอาเฮ้อะเดี๋ยวย้ายกระถางก่อนนะครับเอามาปลูกในนี้แทน เดี๋ยวตรง greenhouse เนี่ยผมค่อยสร้างรั้วเพิ่มด้วยนะครับก็เอามากันเพิ่มด้วยนะเพราะประเดี๋ยวซอมบี้มันตบครับถึงมันจะปลอดภัยเพราะว่าเราไม่ได้นอนใน greenhouse ก็เหอะนะถึงมันจะปลอดภัยแต่ว่า ก็สร้างกันเอาไว้ก็ดีกว่านะเพราะว่า greenhouse มันครับนี่โอ้ใช้แร่โคตรบาน โดยเฉพาะไม้ใช้เยอะมากไม้หกสิบเนี่ยคือกระจกเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกมัน craft ง่ายแต่ไม้ดิหกสิบนี่มันปล้นกูชัดๆเอ้ย ร้องจังเลยอ่าเสร็จครับแล้วก็ปลูกไปเลยน้อง แล้วก็ฤดูหนาวนี้เราจะได้ไม่ต้องลำบากเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าผักผลไม้วิตามินแล้วนะครับ พอเรามีแปลงปลูกแล้ว เย่ อ่าแล้วก็รดน้ำด้วย ต้องวิ่งมารดเองด้วยนะ อ่ะเสร็จ ก็โอเคครับผมก็สำหรับเกม The Infected นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ part part หน้าเนี่ย เราจะมาสร้างอาหารกระป๋องที่กินแล้วเพิ่มเลือดกันนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าสู่รายการเชฟไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ ไปละ bye